สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเอเซียในช่องรถกระบะรถครอบครัวมือสองนะคะวันนี้จัด Fortuner มาให้รับชมอีกแล้วนะคะได้ตัวรถสีขาวด้วยนะ และที่สำคัญคันนี้ได้ขับสีด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Toyota Fortuner นะคะตัว 2.4 ตัว V นะคะ ได้เป็นตัวขับสีนะคะ ได้รถปี 2021 เลขไมล์ประมาณแสนต้นเท่านั้นเองนะคะ ราคาดี 1,099,000 บาทเท่านั้นเอง ใครตามหาอยู่นะคะ รถ 7 ที่นั่งรถ รุ่นขายดีสุดเลยนะคะ และได้สีขาวแบบนี้นะคะ สเปคขับ 4 แบบนี้ใครชอบนะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพามาชมออปชั่นกันสำหรับคันนี้นะคะ ไฟหน้าได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED เรียบร้อยนะคะ ไฟ Daytime Running Light ไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะคะ มีให้แบบครบๆเลยนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีให้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้านะคะ มีให้ 2 ตำแหน่งเลยนะคะนี่ตัวโคมไฟใสๆเลยนะพี่ๆนะ บอดี้ตัวรถนะคะเหลี่ยมสันคมทุกจุดทุกมุมนะคะ เดี๋ยวเราล้างขัดสีทำสปาทำความสะอาดให้ใหม่นะคะ ได้ล้อแม็กขอบ 18 นะคะ ล้อแม็กสีเทาดำแบบนี้เลยนะคะ รัดด้วยยางปี 24 ใช้ได้ยาวๆนะคะ ดอกยางเหลือแน่นๆ ลึกๆเลย กระจกข้างพับปรับไฟฟ้านะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ตัดด้วยสีดำด้านล่าง มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวเรียบร้อยนะคะ มือเปิดได้เป็นโครเมียมกระจกเดิมโตโยต้าทุกบาน คันนี้ติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะคะ บันไดด้านข้าง มีให้ rack หลังคาด้านบนมีให้เช่นเดียวกัน ปะมาดูด้านในคร่าวๆกันเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะสีดำสภาพสวยเดิมกริบจากโรงงานแบบนี้นะคะคอนโซลสะอาดสะอ้านนะคะนี่มีกล่องเก็บความเย็นให้นะคะตามสไตล์ Fortuner เลยนะคะ รถบ้านมือเดียวด้วยนะคะคันนี้น็อตเดิมไม่กระดิกเลยนะคะนี่ดู ไม่มีกลับสีตีลังกามาอย่างแน่นอนนะคะพาดูโครงสร้างนิดนึงคุณพี่ นี่โครงสร้างนะคะตัวเม็ดอาร์ตนะคะเรียงกันแบบนี้เลยนะคะ รับประกันนะคะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีตัดต่อแน่นอนนะคะนี่มาดูด้านหลังตัวเบาะพับได้แบบนี้นะคะถ้าไม่ได้นั่งนะคะ คุณพี่พับได้นะหนักมากนะคะนี่ ตัวเบาะพับได้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ นี่ถาดยางรองเท้านะคะมีให้แบบครบๆนะแอร์ตอนหลังมีให้นะคะโคมไฟติดครบทุกดวงตัวเบาะไม่มีฉีกขาดเลยนะคะนี่ตะเข็บนะคะไม่มีปริไม่มีฉีกขาดใดๆแน่นอนนะคะเบาะหนังนั่งสบาย power outlet ด้านล่างนะคะ100 โวลต์ด้านบน 120 โวลต์นะคะที่เก็บของเล็กๆน้อยๆเนี่ยตามสไตล์ Fortuner แบบนี้เลยนะน็อตเดิมทุกจุดนะคะการันตีรถโครงสร้างเดิมนะคะนี่ มาดูด้านหลังกัน นะคะนี่ ด้านหลังก็ได้เป็นกระจกไล่ฝ้านะมาพร้อมที่ปัดน้ำฝนนะคะแล้วก็ ไฟเบรกดวงที่3นะคะมีให้แบบครบๆเลยเซ็นเซอร์กะระยะมีให้4ตำแหน่งโลโก้โครเมียมนะคะคาดด้วยเส้นโครเมียมแบบนี้สวยๆเลยนะคะฝาท้ายเป็นระบบไฟฟ้า ฝาท้ายนะคะเป็นระบบไฟฟ้าด้วยเปิดให้นะคะ ไฟท้ายเดิมโรงงานนะคะแบบนี้เลย ได้เป็นตัว Sigma 4 ขับ 4 นะคะ ภายในเนี่ยตัวเบาะเขาจะแขวนได้แบบนี้เลยนะคะนี่แม่แรงเก็บตรงนี้นะคะเครื่องมือต่างๆนะคะนี่แล้วก็ตัวฟูกนะคะนี่เก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะเอาเบาะลงมาก็เป็นที่นั่งแถวตอน 3 ได้เช่นเดียวกัน ไฟส่องสว่างด้านบนก็มีนะคะ แล้วก็แอร์ตอนหลังนะคะมีให้นี่พี่ๆดูตัวนงตัวน็อตนะคะ คันนี้ก็เดิมๆนะคะฝากระโปรงเดิมๆนะ อาจจะมีเก็บงานนิดหน่อยนะคะ เก็บสีนะคะ แต่ว่าไม่มีผลกับการใช้งานนะคะ รถไม่เคยชนนะคะ ไม่มีโดนโครงสร้างอย่างแน่นอน มาดูในส่วนของ ออปชันกันนะคะคันนี้ได้เป็นกุญแจ keyless นะคะนี่ได้มือเปิดแบบ Entry แบบนี้ Smart Entry นะคะ แล้วก็มาดูนี่ตัวนงตัวน็อตนะคะ เดิมแบบนี้เลยนะ สติกเกอร์นะคะมอกต่างๆนะ สติกเกอร์ความดันลมยางมีให้แบบนี้นะคะ แผงประตู นะคะ ได้เป็นปรับกระจกออโต้ทุกบานนะคะ central lock นะคะ แล้วก็ ระบบเป็น Engine Start เรียบร้อยนะคะ เลขไมล์139,000 กิโลนะคะ คันนี้นะคะก็มี Adaptive Cruise Control ด้วยนะคะนี่ แล้วก็มาพร้อมเกียร์ Paddle Shift นะคะพวงมาลัย Multifunction เต็มระบบ 2 ฝั่งเลยนะคะ ตัวเบาะหนังปรับไฟฟ้าด้วยนะ แล้วก็ในส่วนของเกียร์ได้เป็นเกียร์ปรับออโต้นะคะ แล้วก็ แอร์นะคะ ได้เป็นแอร์ปรับออโต้เช่นเดียวกันนะคะ จอกลางสัมผัส touch screen มีกล้องถอยมาให้นะคะ แล้วก็ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะ T-Link ได้ฟังวิทยุ FM AM ได้ปกติเลยนะ ได้จอสัมผัส touch screen ขนาดใหญ่แบบนี้เลย Eco Mode Power Mode โหมดการล้อลื่นไถลนะคะ มีให้แบบครบๆแบบนี้หลังคาสะอาดสะอ้านทุกจุดทุกมุมนะคะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อนะคะ มาดูห้องเครื่องกันนะคะสำหรับคันนี้ก็ได้เป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะคะ เป็นรุ่นตัว V นะคะมีพาดูโครงสร้างก่อนตัวนงตัวน็อตนะคะ แบบนี้เลยนะฝากระโปรงนะคะ รอยเม็ดอาร์ตเม็ดสกอตชัดเจนนะคะ โลโก้ปั๊มตาโตโยต้ายังอยู่แบบนี้เลยนะคะ รอยเหรียญบาทนะคะ sealer เดิมๆ แล้วก็หนึ่งรอยเม็ดอาร์ตนะคะ สติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบ แผ่นกันความร้อนนะคะ อยู่ในสภาพดีสมบูรณ์เลยนะคะ แล้วก็มาดูห้องเครื่องนะ นี่ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะคะ ไม่มีรอยน้ำมันรั่วไหลไหลเยิ้มนะคะ นี่ดูด้านนงด้านหน้านะคะ แบตเตอรี่ เดี๋ยวดูแลให้นะคะ แผ่นเพจนี่มาดูแผ่นเพจการตรงรุ่นนะคะ ได้รถปี 2021 เลยนะคะ ใครตามหาอยู่นะ ห้ามพลาดเลยนะคะ ได้เครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะคะคันนี้นะ ได้ตัวขับสี่ด้วยนะ สายลุยนะคะ ขึ้นเขา ขึ้นเหนือลงใต้นะคะ ได้ตามสบายเลย สำหรับคันนี้นะ ได้เป็น Toyota Fortuner 2.4V ขับ 4 นะคะ ได้รถปี 21 ไมล์แสนต้น ราคาดี 1,099,000 นะคะใครตามหาอยู่นะคะ ต้องรีบจัดเลยนะ รถบ้านมือเดียวนะคะ ใครตามหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะผ่อนเดือนละ 20,000 ตลอดอายุสัญญานะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ต่างจังหวัดออกได้นะคะ เดี๋ยวมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ฟรีถึงหน้าบ้าน หรือว่าลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากซื้อสดก็มีเล่มพร้อมโอนนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบเจอกันคลิปหน้าจะมารีวิวนะคะ รถกระบะรถครอบครัวสภาพสวยให้ได้รับชมอีกอย่างแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ